สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินติดลำห้วยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ติดถนนลาดยางสองเลนเส้นนี้เลยค่ะ เนื้อที่ สี่ไร่ สามสิบสี่ ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศภายในที่ดินค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด ค่ะ เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น ด้านหน้าที่ดินเราค่ะ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ หรือว่าจากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สามสองเจ็ดสาม เส้นถนนโคกสูงหนองเป็ดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวยปัจจุบันนะคะ ก็ เป็นที่โล่งๆเลย ชาวบ้านก็นำวัวนะคะ เข้ามากินหญ้าอยู่ในที่ดิน บรรยากาศดี มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายของที่ดินก็ติดกับลำห้วยขนาดใหญ่เลยค่ะ ด้านข้างของที่ดินนะคะ เพื่อนบ้านก็เป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน แล้วก็ทำการเกษตรกัน หลักเขตหลักหมุดของที่ดินนะคะ มีครบทุกจุดเลยค่ะนี่ค่ะ มองเห็นชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้เป็นหลักหมุดทางด้านทิศตะวันตกค่ะ มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรนะคะ ไปถึงลำห้วยที่อยู่ด้านท้ายของที่ดินเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางอยู่ที่ สี่สิบหก เมตรทางทิศใต้ หลักเขตหลักหมุดมีครบทั้ง สี่ จุดเลยค่ะ ของที่ดินเรา นี่นะคะ ที่ดินสโลปลงมาจากถนนลาดยางนิดเดียวเองนะคะ ส่วนด้านหน้าก็มองเห็นวิวภูเขาด้วย นี่ค่ะ หน้ากว้าง สี่สิบหก เมตรเลยค่ะ ทางทิศใต้นะคะ จากหลักหมุดธงที่ดินยืนอยู่จนถึงรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขานะคะ บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบาย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศได้เลยนะคะ เนื้อที่ สี่ไร่ สามสิบสี่ ตารางวาค่ะ ขายไร่ละ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายของที่ดินค่ะ กว้างติดลำห้วยนะคะ ก็อยู่ที่ สี่สิบหก เมตร เช่นเดียวกันทางทิศเหนือ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลย ด้านหลังด้านหน้ากว้างเท่ากันเลยค่ะ ที่ สี่สิบหก เมตร ส่วนความยาวนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร ทางด้านทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันตกเลยค่ะ ตามผังที่ดินที่ดิมแนบไว้เลย ส่วนตรงกลางของที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่เนิน สามารถสร้างบ้านลงไปได้เลยนะคะ แทบไม่ต้องเสียเงินถมที่ดินเพิ่มเติมเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ เพื่อนบ้านก็เริ่มมาสร้างบ้านพักตากอากาศบ้านสวนกันแล้ว ฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะติดกับรั้วลวดหนามของที่ดินด้านข้างเคียงเราเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินติดลำห้วย สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้า พร้อมลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลกับดีมเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวัน ดินดีนะคะ แถวนี้เป็นดินดั้งเดิมของที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ วิวภูเขาสวยๆ อยู่ด้านหน้าที่ดินเลยนี่ค่ะ ทางทิศใต้นะคะ ตรงนี้ชื่อว่าเขาเขียว ด้านหลังเขาเขียวลูกนี้นะคะ คือโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ ก็ห่างจากที่ดินเราประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆที่ดิน ลมพัดเย็นสบายนะคะ เงียบสงบ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ จากถนนสายหลักเข้ามายังที่ดินนะคะ ก็มีร้านค้าของชาวบ้าน ร้านอาหาร มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลยค่ะ มาถึงที่ดินเรา หรือว่าจากที่ดินนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ค่ะ มายังที่ดินก็เพียง แปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจากที่ดินไปยังโรงพยาบาลโพธาราม ตัวอำเภอโพธาราม ตลาดริมน้ำโพธารามนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศวิวโล่งกว้าง ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยนะคะ เพื่อนบ้านก็เริ่มมาถมที่เคลียร์ริ่งปลูกต้นไม้แล้วก็สร้างบ้านกันแล้วนะคะ แถวนี้มีไร่อ้อยบ้างก็จริงนะคะ แต่จะเป็นมีรถจากโรงงานค่ะ เข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้านก็จะไม่มีการเผาอ้อยเลย หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังตัวอำเภอบ้านโป่ง โรงพยาบาลบ้านโป่ง ตลาดปลาสวยงามบ้านโป่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ด้านหลังของที่ดินตรงนี้นะคะ กว้าง อยู่ที่ สี่สิบหก เมตรเลย ทางทิศเหนือนะคะ ที่อยู่ลำห้วยจะอยู่ด้านท้ายของที่ดินเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นลำห้วยสาธารณะนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ลำห้วยน้อยที่สุดเลยนะคะ ในช่วงฤดูนี้ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ น้ำก็จะเริ่มเต็มลำห้วยแล้วนะคะ สามารถนำน้ำในลำห้วยด้านหลังตรงนี้ค่ะ ไปรดน้ำต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรได้เลยนะคะ ปกตินี่ค่ะ ดีมก็จะมีแนบรูปเวลาน้ำเต็มลำห้วยให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ตามรูปที่ดีมแนบไว้ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ชาวบ้านนะคะ ก็มานำวัวมากินหญ้าในที่ดินของเรานะคะ วิวสวยเลย มองเห็นวิวภูเขา ด้านหลังติดลำห้วยลักษณะนี้อยู่นะคะ ที่ดินเนื้อที่ สี่ไร่ สามสิบสี่ ตารางวา สาธารณูปโภคพร้อม ด้านหน้า ติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดลำห้วยแบบนี้นะคะ หายากมากๆเลย แถวนี้นะคะ ก็น่าจะมีแปลงนี้แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ได้เลยค่ะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะ ทางทิศตะวันออก เพื่อนบ้านก็มาล้อมรั้วลวดหนามกันแล้ว หลักเขตหลักหมุดพร้อม ทั้ง สี่ จุด ในที่ดินเราเลย เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝังหลักเขต มองชัดเจนเลยค่ะ นี่เป็นหลักเขตที่อยู่ด้านหลังของที่ดินเรานะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ความลึกความยาวกว้างเท่ากันเลย หน้ากว้างทางทิศใต้นะคะ ที่ติดถนนลาดยาง สี่สิบหก เมตร ส่วนด้านหลังติดลำห้วยก็กว้าง สี่สิบหก เมตร เช่นเดียวกัน ความยาวนะคะ ทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก ยาวเท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร ที่ดินแปลงนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลย นี่ค่ะ น้ำในลำห้วยนะคะ ก็มีน้ำตลอดทั้งปีเลย ท่านใดที่ชอบที่ดินติดน้ำ อยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายลักษณะนี้อยู่นะคะ นัดชมได้ทุกวันเลย บรรยากาศดี วิวภูเขาสวย หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังอุทยานหินเขางูค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ที่ดินของเรานะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมตรได้นะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ได้เลยค่ะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยัง เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านค้า ซี เจ ตลาดนัดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้า กิโลเมตรค่ะ วิวเขาสวย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงาน บรรยากาศดี สาธารณูปโภคพร้อมเลย ที่ดินติดแหล่งน้ำ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง บริเวณรอบๆแถวนี้ แปลงนี้มีแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆ ลักษณะนี้อยู่ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ต่อไร่ ราคานี้ยังต่อรองราคาได้อีกค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ